พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
ธรรมะคือตัวมีสติดีสัมปชัญญะดีกำหนดได้ มันจะแก้ไขปัญหาได้ทันทีการกำหนดบางทีก็ไม่ได้จังหวะเช่นพองพองท้องยุบก็ไม่จังหวะ ก็หายใจสั้นมั่งยาวมั่งไม่เสมอต้นไม่เสมอปลายสมาธิเกิดได้ยาก สมาธิเกิดได้น้อยมาก ต้องมีสติน้อยสมาธิก็น้อยไปด้วย เลยความรู้ในปัญญาก็หายไป เลยกลายไปรู้ทางโลกีรู้ทาง อิจฉาริษยากัน ผูกพยาบาทฆ่าพยาเวรกันต่อไปแล้วจะขออโหสิกรรมพระใครก็ไม่เป็นผล ไม่เป็นมรรคเป็นผลแต่ประการใด
สนับสนุนโดยน้ำปลาสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง